วันนี้เรามาดู Dmax ตัวแคปยกสูงกันบ้างนะครับ สีขาวด้วยผมไม่ค่อยได้มานะครับ สีขาวเดี๋ยวเรื่องราคาเดี๋ยวเราว่ากันท้ายคลิปนะ เดี๋ยวเราไปดูรอบคันก่อน เห็นไหมครับ สวยเดิมมากๆนะครับคันนี้สวยจริงๆบันไดบันไดข้างเดิมหมดเลยแม็กเดิมอยู่ครบนะครับ ตัว Highlander ยกสูงจากโรงงานนะอ่าดูชัสซีหน่อยชัสซีก็สวยนะครับ เห็นไหมดำสนิทเลยอ่าลองเคาะดูหน่อยนะครับ เสียงบางๆเลยไม่ต้องห่วงนะ ท้ายเป็นไงนะครับ เป็นตัวแพลตินัมนะครับ อ่าดูซูเปอร์แพลตินัม เปิดข้างหลังดูหน่อย ดูแม็กไลเนอร์เห็นไหมครับ ไม่มีบรรทุกหนักนะครับ ไม่มีรอยลากรอยอะไรมานะ ถือว่าสวยเลยนะครับ เม็ดกระดุมด้านหลังตรงนี้ก็อยู่ครบนะครับ เม็ดกระดุมเนี่ยต้องดูดีๆนะครับ ถ้าไม่อยู่แปลว่าชนท้ายหนักมานะ อ่า เห็นไหมด้านหลังสวยเลย ด้านนี้ก็บันไดข้างอะไรก็อยู่ครบครับ บันไดข้างเดิมคิ้วเดิมอยู่ครบหมดเลย แม็กเดิม อ่าดูชัสซีด้านหน้าหน่อย เห็นไหมครับ ชัสซีก็สวย อ่าดูกระจังหน้าเป็นไง ไฟเฟยสวยครับ ไฟตัดหมอกมี รถถือว่าสวยเดิมเลยคันนี้นะครับ บอกเลยนะ เป็นตัวเสากลางแล้วด้วย เป็นตัวเวอร์ชันสองนะครับ เห็นไหมรอยตรงนี้ก็ไม่มีผุไม่มีอะไรนะครับ ขอบหน้าต่างอ่าขอบกระจกนะ เห็นไหมดูด้านในบ้าง เปิดด้านในมาเป็นเบาะหนังแล้วนะครับ คอนโซลสวยเลยแบบนี้ อ่า เบาะหนังสีดำไม่มีขาดเลยนะครับ เบาะถือว่าสวยมากๆ คอนโซลกลาง แอร์เย็น พวงมาลัย power รถเห็นไหมครับ สะอาดมากๆ พรมเพิมด้านหลังเห็นไหมครับ รถสวยเลย อ่า หลังคาด้านใน รถสะอาดนะครับคันนี้ ถือว่าสวยเลย ภายในสวยๆแบบนี้เลยนะครับ แผงประตูไม่มีแตกหัก อ่า แล้วเรามาดูห้องเครื่องนะครับ เปิดห้องเครื่องมาเราดูคานหน้าก่อนเลยนะครับ ว่าคานหน้ามันบอกได้นะครับ ว่ารถโดนหนักหรือเปล่า ดูเพจก่อน เพจหมดสีดำหรือเปล่า เห็นไหมครับ ไอตัวมันๆนี่เป็นสเปรย์ผมนะครับ ไม่มีอะไร ลองดูครับ กล่องเป็นกล่องแบบเรียบครับ เป็นเวอร์ชันสองเนาะ คนเล่น Dmax จะรู้ดี ตัวถัง เห็นไหมครับ สีเดิมๆเลยนะครับ ห้องเครื่องแบบนี้นะ สีกึ่งเงากึ่งด้านนะครับ ติ๊กเกอร์เดิมจากโรงงาน คานข้าง อยู่ครบหมดครับ ติ๊กเกอร์ เห็นไหมครับ เม็ดอาร์คต่างๆ เม็ดอาร์คเดิมนะครับ อ่า ต่อไปเรามาดูเครื่องยนต์บ้างครับ เครื่องยนต์เป็นเครื่อง สองจุดห้า i-Tech Common Rail นะครับ อ่า ลองดูรอบเครื่องหน่อย มีหยด มีเยิ้ม มีอะไรหรือเปล่านะครับ เห็นไหม ถือว่าแห้งสนิทนะครับ เครื่องแบบนี้นะ อ่า ลองดู เห็นไหม รถสวยจริงๆฮะ ดูที่ผมชี้เห็นไหม จุดนั้นก็แห้งนะครับ อ่า เป็นไงบ้าง ฝาสูบ เห็นไหมครับ รถถือว่าแห้งสนิทเลย รถสวยจริงๆ รายละเอียดรถคันนี้นะครับ เป็น Isuzu Dmax เครื่อง สองพันห้าร้อย นะครับ เป็นตัว Highlander นะครับ ปี ศูนย์เก้า ผมขายอยู่แค่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นแปดพัน เท่านั้นนะครับ ใครสนใจเนี่ยโทรมาได้เลยที่ ศูนย์ แปด เก้า สี่ ศูนย์ ห้า ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง เต็นท์เป้สวยๆเนี่ยตั้งอยู่ที่อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรี